สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษร้าน PC แทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้มารีวิวคูโบต้า 30 แรงครับผม คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 18 สิงหาคม 2565 นะครับผม ตอนนี้เป็น 30 แรงครับผม จดทะเบียนปี 57 ครับ สภาพสวยๆ พร้อมใช้ครับผม เก็บรายละเอียดรั่วซึมให้เรียบร้อยครับ มีเก็บสีนิดหน่อยนะครับผมตรงกระทะล้อ ทั้งล้อหน้าล้อหลังครับผมเก็บสีเพื่อความสวยงามครับมีรอยถลอก ตัวรถสีสันเดิมๆนะครับ ตัวตนถือว่าสวยครับผม ใบดันก็สวยนะครับ ช่วงล่างถือว่าสวยไม่ผุ รถเครื่องเดิมๆครับผม เกียร์ไม่เคยเปิดครับผม รถไม่เคยตัดท่อนครับ รถไม่ผุนะครับ อุปกรณ์ก็มีดันหน้าแล้วก็ผานหลังครับผม ดันหน้าตราช้าง ผานหลังเป็นผาน5ตราช้างนะครับผม โครงสวยใบสวยครับ ใบสวยทุกใบ พร้อมใช้งานนะครับผม คันนี้ท่านใดที่สนใจท่านใดที่หารุ่นนี้อยู่ ก็แวะมาชมได้นะครับ รุ่นนี้ระบบเกียร์ก็เป็นเดินหน้า 8 เกียร์ ถอยหลัง 8 เกียร์เหมือนกันนะครับผม ระบบเกียร์เหมือน 36 แรง จะแตกต่างจาก 36 แรงแค่ ขนาดยางนะครับ ด้านหน้าจะเป็นเบอร์ 7 ด้านหลังจะเป็นเบอร์ 11.2 ครับผม ซึ่ง 36 แรง 40 แรงจะเป็นด้านหน้า 8 ด้านหลัง 12.4 ครับผมกระทะเบอร์เดียวกันครับ ปากใบดันต่างกัน 20 เซนครับ ตัวนี้1เมตร30 เซน 36 จะเป็น1เมตร50 เซนครับผม ต่างกันแค่นั้นเอง โครงหลังคาอะไรพวกนี้ฝากระโปรงบังโคลนตัวเดียวกันนะครับผม แต่ตัวนี้จะเป็นรุ่น L ที่เล็กสุดคล่องตัวสุดนะครับผม ท่านใดหาอยู่ท่านใดสนใจ แวะมาชมได้นะครับอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม เบอร์โทร 0816004753 0816004753 อยู่บ้านเสียว ตำบลเสียว อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ที่ร้านก็มีรุ่นอื่นอยู่นะครับผม 40 แรง 39 แรง 49 แรง 51 แรง 50 แรง 45 แรงครับผม อุปกรณ์ก็พอมีนะครับ มือ 2 มือ 1 พอมีให้เลือกเล็กน้อยโรตารี่ยกล่องขูดมัน สนใจก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับผม คลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไป ไม่เจ็บไม่จนครับผม จากใจ PC Tractor ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ